เป็นภาษาญี่ปุ่นค่ะ
ภาษาญี่ปุ่นว่าอะไร
ปั้นแป้ง
อ๋อจริง ยาดาหนูกำลังใช้อะไรในการถูกับกระดาษคะลูกไขมันประเภทไหนคะลูกชื่อว่าอะไรอ่ะ
ใช้เนยค่ะ
ใช้เนยใช่ไหมคะเนยเป็นไขมันไหมคะยาดา
ใช่ค่ะ
รู้ได้ยังไงวิธีการทดสอบ
เอาว่าเอาไปถูกับ
กระดาษเสร็จแล้วก็ยกกลับ มา ยาดายกส่องกับไฟหน่อยนะคะว้าว
โปร่งแสง
สูงๆเลยยาดา โอเคค่ะลูกยาดาคุณบีถามหน่อยอันนี้อะไรคะลูกหนูใช้อะไรในการถูกับกระดาษ
อันนี้ใช้น้ำมันค่ะ
น้ำมันพืชเนาะแล้วอันนี้ล่ะคะลูก
อันนี้ใช้เนยค่ะ
และอันนี้คือ จำได้ไหมนี่คืออะไร
อันนั้นเนยเหมือนกันค่ะ
เนยเหมือนกันกระดาษโปร่งแสงไหมคะ
โปร่งแสง
แสดงว่าสิ่งที่หนูมาทาตรงนี้เป็นอาหารประเภทไหนคะลูก
ไขมัน
ไขมันขอบคุณมากค่ะยาดาติมยกส่องกับแสงไฟหน่อย โอ้โห สวยนะติม ไฟหน่อยค่ะออมจ๋า พี่ออมส่องหน่อย ออมใช้อะไรในการวาดล่ะลูก
ใช้
ใช้อะไรคะลูก
ใช้กะทิใช้น้ำมันใช้เนย
ใช้ทั้งกะทิใช้ทั้งน้ำมันแล้วก็ใช้ทั้งเนยใช่ไหมลูกแสดงว่าของสามอย่างเนี้ยที่หนูเอามาถูกับกระดาษเนี่ยเป็นอาหารเป็นสารอาหารประเภทไหนคะลูก
ไขมัน
รู้ได้ยังไงว่าเป็นไขมัน
ก็มันถูกับกระดาษแล้วพอขึ้นมาสองนี้มันเป็นโปร่งแสง
โอ้โหอีกรอบหนึ่งมาเห็นไหมชัด อีกรอบหนึ่งหนูมาสรุปถ้าเอาไปส่องกับแสงไฟมันเกิดอะไรขึ้นนะคะพี่ออม
มันจะโปร่งแสง
มันจะโปร่งแสงแสดงว่าสิ่งที่เราถูกับกระดาษเป็น
ไขมัน
ขอบคุณมาก